ตั้งใจ
สวัสดีครับ
ทุกนาที
ท่าต่อไปนะครับเรียกว่าท่าอนุโลมาวิโลมานะครับเป็นท่าที่เอาไว้ปรับสมดุลให้ร่างกายเรานะครับ
หวังดี ทุกขั้นตอน
เราจะมีการหายใจเข้าออกเนี่ยนะครับ ผ่านรูจมูกทีละข้างนะครับ โดยที่มีการกลั้นหายใจตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นกลั้นหลังหายใจเข้า แล้วก็กลั้นหลังหายใจออก นั่นแปลว่าในท่านี้เนี่ยเราจะได้ฝึกการหายใจครบทั้ง 4 สเต็ป คือหายใจเข้ากลั้นหลังเข้าออกกลั้นหลังออกนะครับ เรามาลองดูกันครับ เริ่มจากการที่เอามือซ้ายหงายวางไว้บนตักนะครับ เป็นการเปิดจักระให้ร่างกายของเราเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนพลังงาน รับแล้วก็ปล่อยพลังงานจาก Cosmic Power รอบตัวเรานะครับ จากนั้นนะครับ นิ้วนางข้างขวานะครับ ปิดนะครับ ไม่ใช่กดนะครับ เอาปิดแค่ปิดเฉยๆ ปิดรูจมูกซ้ายครับ แล้วหายใจออก ไล่ลมเก่าออกให้หมดก่อนนะครับ เข้า กลั้น กลั้นไว้สักประมาณ 5 นะฮะ นับ 1 ถึง 5 โป้งปิดขวาเปิดซ้ายหายใจออก กลั้น เข้า กลั้น นางปิดซ้ายเปิดขวาหายใจออก ทำตามจังหวะลมหายใจของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ออกกลั้น เข้ากลั้น แล้วเปลี่ยนข้าง หายใจออกสุดท้ายแล้วเราพัก เข้าจมูกสู ออกปากเป่ายาวๆ เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆแล้วเราก็จะเริ่มสามารถ เช็คได้นะครับว่าพลังร้อน พลังเย็น พลังไหนที่อ่อนเกินไปในร่างกายของเรานะครับ กล่าวคือถ้าเราหายใจเข้าทางจมูกขวาแล้วรู้สึกว่ามันติดขัดมากกว่าเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปได้ที่ว่าพลังร้อนของเราเนี่ยจะพร่องในร่างกาย นั่นหมายความว่าเราอาจจะ เคลื่อนไหวร่างกายน้อยเกินไปนะครับ หรืออาจจะ นอนเยอะเกินไป หรืออาจจะนิ่งเยอะเกินไป ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะไปออกกำลัง อาจจะออกไปอยู่กลางแจ้งบ้างก็ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะทานของเย็นมากเกินไปก็ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ารูจมูกซ้ายของเราเนี่ยมันติดขัดมากกว่าเวลาหายใจเข้า นั่นก็เป็นไปได้ว่า พลังเย็นของเราเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือว่ามันพร่องอยู่นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเราพักผ่อนน้อยเกินไปนะครับ หรือว่าเราอาจจะดื่มน้ำน้อยเกินไป เนี่ยครับก็เป็น ท่าที่สามารถที่จะเช็คสมดุลของร่างกาย แล้วก็ปรับแก้กันได้
อยู่กับเธอทุกนาที
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฉันจะใส่ใจ